ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เด็กจะมาทำอะไรกันคะ
อาจารย์
ทำไดโนเสาร์อ่าไดโนเสาร์โมเดลสามมิตินะคะ นี่เราตอนนี้เราเลือกรูปกันแล้วค่ะได้รูปอะไรเอ่ย อันนี้ของใครเอ่ย อันนี้ของเจ้าอะไร ของเจ้าจาน
อาจารย์
อันนี้ของใคร ชื่ออะไร เราชื่ออะไร ชุติมา แล้วเราชื่ออะไร
อาชี
นั่น
นู่น
โอเค เก่งมาก เรามาเริ่มทำกันเลย ขั้นตอนแรกนะคะ เราเริ่มมาแกะกันเลย อ้าวเด็กๆ สนใจหน่อยจ้า สนใจกันหน่อยจ้า
มาทำไม
เล่นอะไรกันเล่นอะไรกันอ๋อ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 ไหวไหมใครแข็งกว่ากัน โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอ้ย ไม่ล่างไม่ล่างไม่ฉุดมานี่แล้ว กลับมา ตอนนี้เราก็เริ่มพับตามรอยนะคะ มันจะมีรอยอยู่ เราก็เริ่มพับตามรอยที่เขาให้มาแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปเนี่ยเราจะใช้สกอตเทปแปะ เพราะว่าถ้าใช้กาวแปะมันแล้วว่าไม่น่าจะอยู่แน่ๆเลย ก็เสร็จไปแล้วหนึ่งชิ้นนะคะ ต่อไปของชุติมา อ้าว แกะออกมาแล้ว นี่ของชุติมาเป็นแบบนี้เลย เรามาทำพร้อมกันนะ ตอนนี้นะคะ เราเริ่มหักตามมุมรอยปะที่เขาให้ไว้แล้ว เดี๋ยวเราจะมาประกอบกันเลย ว่าจะเป็นตัวไดโนเสาร์สีชมพูหรือเปล่า อ่ะตอนนี้ของชุติมาเสร็จแล้ว ไหนลองตั้งดูสิคะลูก ลองตั้งดูซิว่าตั้งได้ไหมไหนขอดูไดโนเสาร์หน่อย อ๋อ ไดโนเสาร์สีชมพูสวยเลย ไหนน้องน้องเจ้านนท์มาดูซิ นี่แต่นี้เสร็จไปแล้วสองตัวนะคะ นี่น่ารักจังเลย ของฮากิม ฮากิมสีอะไร ฮากิม ฮากิมไม่สนใจไดโนเสาร์เลย ไดโนเสาร์ฮากิมสีฟ้าฮากิม เรียกน้องกิมก่อน ฮากิมของฮากิมสีฟ้าใช่ไหมเรามาเริ่มทำไดโนเสาร์กับน้องฮากิมกันเลย ตอนนี้เราเริ่มประกอบส่วนหัวเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปจะเหลือตัวแล้วนะคะ ไหนเจ้าของไปไหนเนี่ยฮากิม ส่วนตัวของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะนำตัวส่วนของหัวและตัวมาประกบรวมกันนะคะ ไดโนเสาร์ของฮากิมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วอ๋อ อยากกินไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์กินไม่ได้อ๋อไดโนเสาร์นี่จะเหมือนกับเต่าทะเลเลย นี่น่าจะแบบเป็นสายพันธุ์หนึ่งนะคะ ถูกใจไหมถูกใจไหมสุดหล่อ สุดหล่อแล้วเป็นไดโนเสาร์ตัวสุดท้ายแล้ว
เป๋า
อ่ะแกะ ไดโนเสาร์ตัวสุดท้ายของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราเอาไดโนเสาร์ทั้งสี่ตัวมารวมกันดีกว่า ไดโนเสาร์ทั้งสี่ตัวของเราก็มารวมตัวกันอยู่เรียบร้อยแล้ว นี่น่ารักจังเลย เอ๊ะแล้วเด็กๆของเราหายไปไหนกันหมดนะ ไม่เป็นห่วงไดโนเสาร์กันเลยเหรอ